ไม่ได้หาดูง่ายๆนะครับ เอฟ ซี นะครับผมเพราะว่าการฝึกช้างนะครับผมก็ ต่างคน คนละสูตรเนาะควานอ้วนเนาะ สูตรใครก็สูตรมันเนาะ นะครับ
ยังไม่ได้ทับเลย ดังยังน้อยอยู่หนึ่งไปทับยังไงเนี่ย ถามคือตรงเลย
ดูทีมงานเราลุมลุม แม่พังหญิงเล็กหมดเลยนะครับรูปเนื้อรูปตัวนะครับผมก็คือพูดง่ายๆว่าให้เขาชินกับคนนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนหญิงเล็กนี่น่าจะเป็นช้างที่อยู่ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ สีดอขุนเงินทุกท่านนะครับผม
กินแล้วก็มีมาเลยเลยนะ
วันนี้นะครับผม ผมควาญรักนะครับ
แล้วก็มีมาเลยนะ
ก็ได้เดินทางนะครับมาหาทีมงานนะครับผม ที่บ้านท่าลาดนะครับผมทีมงานช้าง วัฒนธรรมนะครับผม
จำอะไรได้ไหม
วันนี้ พามาอยู่กับ แม่พังนะครับผมแม่พังน้องเล็กนะครับผม
หญิงเล็กหญิงเล็ก
หญิงเล็กเนาะป๋า
เออหญิงเล็ก
โดยมีควาน นายงนะครับ นี่นะครับผมอยู่ข้างล่างนะครับ วันนี้นะครับผมก็ มีทีมงานนะครับมาหลายท่านนะครับผม ก็นำโดย ควานตะนะครับผมควานตะ นี่ครับพังน้องส้มเนาะควานตะช้างอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สนามบินครับ
อยู่ที่สนามบินนะครับผมแล้วก็โน่นนะครับผมเสื้อแดงๆนะครับ ควาน ควานแหลมเนาะ
ครับ
ครับ พายบัวทองนะครับผม
ถึงวันนี้ว่าได้แจ๊กเดียว
นะครับ
ไปสุดว่ามันยกมือ
แล้วก็ ฝั่งนี้ก็เป็น
เอามาขอให้สู้ไปแจ๊กเดียว
ควาน
สู้ปั๊มยกมือ
ควานก๊อฟครับ
ครับผม
ควานก๊อฟนะครับผม
ครับกะสวัสดีครับ
เขาทำอะไรกันครับ
สวัสดีมาเดี๋ยว
ครับ แล้วก็ควานตาลนะครับผมควานตาลนะครับ
เอาเด้อ
วันนี้นะครับผมทีมงานก็ได้มาฝึกแม่พังนะครับหญิงเล็กเนาะ นะครับผม
ไม่ยุ่งมันนะ
นี่
เจยังไม่ยก
นะครับก็คือฝึกจับมือนะครับเพราะว่าเป็นช้างอายุเยอะนะครับผมแล้วก็ ต้องหัดจับมือนะครับเพื่อฝึกให้เขาได้เก็บของนะครับผม คือพูดง่ายๆว่าเป็นอาจารย์เนาะ ควานตาล ควานก๊อฟ
คุณครับอาจารย์อยู่นู่นครับอันนี้ลูกน้องครับผม
บ่ ใครใครเป็น
อันนี้เป็นลูกศิษย์ครับผม
ใคร ใครเป็นลูกไอใครเป็นลูกพี่ครับที่พาฝึก
ด้านหลังครับผมไปดูครับคนด้านหลังครับผม
อาจารย์บ่ นะครับ
อาจารย์เช็คตูด
อาจารย์
เช็คตูด
เอาเออเออจำจำจำ
เดี๋ยวไปหาอาจารย์ครับ
แต่ที่มันอ่อนใหญ่ไปอยู่แต่จับถึงมันนี่บ่ได้มัน
เออ
นี่นะครับเป็นช้างที่สวยนะครับ
มันอ่อน
มันเวลาคุณ
ผม
อาทิตย์อาทิตย์แต่ที่มันอ่อนเลยแต่จับถึงมันบ่ได้
วันนี้ผมก็มากับน้องภูมินะครับผม
ไปว่ามันก็จับบ่ได้ทีเดียวก็กำไปแต่เดียว
น้องภูมินะครับน้องเอิร์ธนะครับ
เอาเวลารถ เวลาตัวเราท้องกลับไปให้มันเปิดมันมัน อันนี้ วันเออมันนกเออเดี๋ยวจำไว้เอา เอา
แต่ที่มันอ่อน
เออจำไว้จำไว้เออนั่นแหละไม่ได้ตีได้ขาดหรอก
วันนี้ก็นี่ครับผมอาจารย์นะครับ
เอา ทำไมนั่น ยังตก เอาเออ
อาจารย์ครับ
เหมือนบอกนั่งเลยนะอ้วนเลย
นี่ครับบังนะครับ
เออ เอาเออ
สวัสดีครับควานอ้วนนะครับวันนี้พา ทีมงานนะครับมาฝึก ช้างนะครับ
น้องเอิร์ธมาขี่ช้างครับ
พังหญิงเล็กเนาะ
ขี่เล็กครับ
เอ
ครับนี่นะครับ
อจำไว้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 เออ
มาฝึก มาฝึกมาหัดเพื่อให้
จำไว้ยิงจำไว้
อ่า
เออ
แม่พังนะครับหญิงเล็กนะครับฝึกเก็บของนะครับก็
เออ
เวลา ควานไปเลี้ยงนะครับก็จะได้เก็บ ตะขอบ้างนะครับผมแล้วก็
เก็บไฟแช็กบ้าง เวลาไอ้ไฟแช็กร่วงเออหลายอย่าง
หลายๆอย่างเนาะ นะครับ
ไฟแช็กไฟจุดบุหรี่
ช้างนี่ก็เป็น ช้างมาจากไหนป๋า
ช้างมาจากไอ้
ผมสั่งมีก็ได้ครับ
ภูเก็ต
โอ้มาจากภูเก็ตภาคใต้เนาะ
เออภาคใต้ไอ้ หนีจากไอ้โควิดมา
หนีจากโควิดมา
เออหนีจากโควิดมา เพราะว่าแต่ก่อนมันเป็นไอ้โรคสวยไม่ได้ฝึกอะไร
อ๋อ อ๋อครับ ก็เลยมาอยู่บ้านเราก็ต้อง สำคัญตรงเก็บนี่แหละเนาะบางคนให้ทิปให้อะไรเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ป๋าเนาะ นะครับก็ต้องให้
เอา
อ่าน้องช้างเจ็บ อ่าของให้เป็นนะครับผมบางทีเขาก็ มีคนมาหานะครับก็อยากจะให้ทิปอย่างนี้นะครับผมก็
เอา
น้องหญิงเล็กจะได้รู้จักเจ็บ
เออ
นะครับผม
เอาจำไว้จำไว้จำไว้
นะครับ นี่นะครับมาดู ก็คือวิธีการ
สิบแปดปี
ขั้นตอนแรกนะครับผมก็คือต้อง ต้องหัดจับมือนะครับผม
ไอ้คุณก็ตัวผู้เนาะ
จับมือให้เขาได้ชินนะครับผมให้ได้ชิน
เออแก่มัน
เวลาเราฝึกเวลาให้เขาเจ็บมันจะง่ายนะครับผมเวลาเขาเจ็บเงินหรืออ่า
ตัวผู้ เออ
เจ็บสิ่งของต่างๆนะครับผม
จำไว้จำไว้เอาจำไว้เออ
ก็จะง่ายนะครับช้างนะครับเชือกไหนที่จับมือได้นะครับ ก็จะสามารถฝึกได้หลายอย่างนะครับผมนี่นะครับอาจารย์นะครับผมอาจารย์ก็คือกล้วยนะครับ ต้องให้กินนะครับเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าช้างก็ได้กินเขาก็จะทำตามคอยตามเรานะครับผม ก็ต้องใช้เวลาอีกสักกี่วันควานอ้วน
ประมาณสัก
โอ้เฮ้ย
สามวันครับ
อ๋อ
สี่วันมึงเนี่ย
สามสี่วันครับ
สามสี่วันก็ต้องแล้วแต่ช้างเขาจะตอบสนองเราเนาะ
ครับแล้วแต่ไอคิวของช้างครับ
ครับบางเชือกก็วันเดียวก็เป็นเนาะ
ครับ
นะครับ
เราต้องเล่นมือเขาให้เราจับสามารถจับขึ้นบนหัวได้ครับ
อ๋อครับนี่ก็ต้อง
มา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  มา
ถือว่าไม่ได้หาดูง่ายๆนะครับ เอฟ ซี นะครับผมเพราะว่าการฝึกช้างนะครับผม
จำ
ก็
จับมือ
ต่างคน คนละสูตรเนาะควานอ้วนเนาะ
ครับ
สูตรใครก็สูตรมันเนาะ นะครับ
ยังไม่ได้ทับเลย ดังยังน้อยอยู่เลยไปทับยังไงเนี่ย ยี่ก็ถามคือจังเลย
ดูทีมงานเราลุมลุม อ่าแม่พังหญิงเล็กหมดเลยนะครับรูปเนื้อรูปตัวนะครับผมก็คือพูดง่ายๆว่าให้เขาชินกับคนนะครับ
ยัง
เอาเออ
เพราะว่าแต่ก่อนหญิงเล็กนี่น่าจะเป็นช้างที่อยู่ป่า เนาะ อยู่ป่าแบบ
แบบธรรมชาติ
ไม่ไม่ค่อยชินกับคนนะครับผมก็เลย ต้องทำความเข้าใจนะครับผม
ผมว่าเป็นช้างรูปปั้นครับ
ฮะ
ช้างรูปปั้น
มาเนี่ย
ช้างรูปปั้น ขอตาบอกเป็นช้างรูปปั้นนะครับ
ดูครับคนลุมเต็มมันเป็นไรเลยครับนี่
เออ
โอ้ครับก็พูดง่ายๆว่าช้างนิสัยดีเนาะ
ครับผมเชื่องดี
นะครับช้างเชื่องนิสัยดีนะครับผม
เออจำจำจำสาวจำเออ
เหมือนกับรูปปั้นตั้งไว้เลยครับ
ครับ แล้วน้องส้มน้องส้มจะอยู่สนามบินนานเท่าไหร่ครับ
จนกว่าโควิดจะหายไปครับ
โอ้ครับ
เออจำไว้จำไว้
อ๋อ
เพราะว่า เอฟ ซี มาเยอะ
นี่นะครับผมได้ยินข่าวว่ามีอ่า ไอมีเอฟ
เอฟ ซี ครับ เอฟซี เอฟ ซี
ซี เข้าไปเยี่ยมเรื่อยไหม
นานๆจะมีครั้ง
โอ้นานๆเนาะ นะครับ ปันตะนะครับผมไม่ธรรมดานะครับ หนุ่มพ่อลูกอ่อนนะครับ
เอฟ ซี หัวหน้าใหญ่ครับเนี่ย
ควานควานอ้วนครับ ควานอ้วน ไอเดียวนี้ให้ควานก๊อฟกับควานตาลเลี้ยงช้างไม่ใช่บ่
ครับ
แล้วทำไมต้องไปเลี้ยงถึงสามคนครับ
ไปดูเวลาผูกมัดครับผม
อ๋อไปดูก็พูดง่ายๆเนาะบางทีเด็กๆก็ยังไม่รอบคอบเนาะคนอ้วนเนาะ
ครับ
เราก็ต้องไปดูด้วยเนาะ
เออ เออเอา
นี่นะครับก็ต้องจับมือล็อกมือไว้ก่อนนะครับผม คือกอดกอดไว้นะครับควานตาลก็เล่นนะครับผมเนี่ยจับมือบีบมือเล่นนะครับ
ดูไปเออ เออจำ
ให้เขาชินนะครับ
จับมือ เออ จับมือ เออจำ เออจับมือ เออยิงเด็กเออจับมือยิงเด็กเออจำ
อ่า นี่ครับ ควานอ้วนก็ฝึกให้น้องเอิร์ธนะครับ
ชอบเลยเนาะ
เออ จำ
น้องเอิร์ธเอาไปเลี้ยงบ้านไหมขอคุณตาไปเลี้ยงบ้านไหม
เอาไปเลย
เออจับมือ
นี่
ยี่สิบนาทีหมดแล้ว
<laughs>
เออให้ไปเลี้ยงมันหน่อยหาแต่คนเลี้ยง
เลี้ยงกับ Khunngein นะ เอาไปอยู่กับ Khunngein
นี่ครับ
มียาไหม
นี่
ควานช้างสมัยนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับโกอินเตอร์แล้วนะครับผมมีแต่คนหน้าตาหล่อๆนะครับผม เนี่ย
เอากันในยืนตะปู ที่กันนี้ บ้านอีนี่มีเนาะ มีก็แค่ต้นสองต้นนี้มันเคยกินนี่
เอามือ
เออ
จับไว้ลูบไว้นะครับ
จำไว้จำไว้ลูกจำไว้นั่นละ เออ
ด้านข้างก็มีคนลูบนะครับลูบด้านข้างเพราะว่าทำให้เขาชินนะครับผม
เออจำ
เออ
นี่ครับ นั่นมีหอมด้วยนะครับ มีหอมมือช้างด้วยนะครับควานก๊อฟนี่ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ใช่หอมแต่มือช้างนะครับควานก๊อฟนี่
เอาละ
เอาแล้ว
เอาละ
เอา
เออ
เอา
เฮ้
เอา
เอาละ เอาเอาเอา
เดี๋ยวเรามาดูสายตาของ แม่พังนะครับ
เอาเออ
ถือว่าเป็นช้างที่เชื่องนะครับเชื่องมากๆนะครับสายตาก็ถือว่าอ่อนโยนนะครับตอบสนอง นะครับกับอาอาจารย์ที่ฝึกนะครับผมคือควานอ้วน แล้วก็ทีมงานนะครับผม เห็นนะครับ ก็ทีมงานก็ช่วยเหลือกันนะครับผมเพราะว่า ช้างนะครับบางเชือกก็เป็นมาบางเชือกก็ไม่เป็นมานะครับผม
เอาเออ
ก็เป็นธรรมดานะครับ
เอาเอาเอาเออ เอา
เอาเออจำ เอา ยินเล็กเอา เอา เออจำมือยินเล็กเออจำ
จำไว้ลูกจำไว้
เออจำมือ เอาเอออ่อนเลยเออ
เออ
ก็ไม่น่าจะ นานนะครับผมไม่น่าจะเกินอาทิตย์นะครับอย่างมากนะครับน่าจะเป็นนะครับถ้าได้ฝึกทุกวันนะครับผม
เออ จำไว้จำไว้เอ
นะครับก็
อ
ครับคลิปนี้นะครับผมผมก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
เออ
ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ